อยากได้หูฟังแบตอึดๆนะ ต้องตัวนี้เลยนะครับ ในราคาระดับ 3 ใบแดงนะครับ ตัวเนี้ยคุยต่อเนื่องได้ 36 ชั่วโมง standby ถึง 800 ชั่วโมงนะครับ Kava N3 เนี่ย ใช้ดีมากๆนะครับ คนที่ขับรถนะผมแนะนำเลยจริงๆ ตัวนี้คือมันสุดยอดมากๆ เรื่องตัดเสียงรบกวนเนี่ยหายห่วงเลย คืออยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมขับรถเสียงลมอะไรพวกเนี้ยยืนอยู่ข้างรถ ใช้ตัวเนี้ยพูดคนที่ได้ยินเสียงเรานะ เพื่อนเรานะ ได้ยินเสียงเราชัดมาก ตัดเสียงรบกวนดีมากๆ และไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะลืมเผลอทำตกน้ำเดินลุยฝนลุยอย่างเงี้ยเหงื่อออกอะไรไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเขากันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยและที่สำคัญนะครับ ตัวเนี้ยเขามีหูฟังให้อีกหนึ่งชิ้น ก็คือตัวนี้เอามาเสียบแล้วก็ฟังสองข้างไว้ฟังเพลงเป็นการฟังเพลงที่เพราะด้วยเพราะว่าเสียงเบสหนักใช้ได้เลยทีเดียวเสียงเพราะมาก เรียกว่าถ้าใครสนใจนะครับ กดดูแล้วก็สั่งได้เลยนะครับ ในราคาระดับนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลย ถือว่าดีมากๆนะครับ Kava N3 ตัวเนี้ยใช้ง่ายมากแค่เลื่อนนะ ให้ไฟมันขึ้นสีฟ้าๆเนี่ยเลื่อนเปิดปิดตรงนี้นะรับสายวางสายตรงนี้แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะ เดินหัวรถพ่วงท้ายรถพ่วงก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับผมหมายถึงว่า ระยะเชื่อมต่อค่อนข้างไกลเลยระดับ 15-20 เมตรนี่สบายเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวนี้จัดไปได้เลยนะครับ